วีระคาร์เซอร์วิสครับ เฟืองท้าย มาสด้า ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ อาการดังอาการลั่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูถอดลงมาแล้วนะครับ โคลนทั้งนั้นเลยนะครับโคลนทั้งนั้นเลย โคลนเข้าหมดแล้วนะครับ เข้าหมดเลย เข้าทั้งเฟืองท้ายเข้าทั้งคัปปิ้งนะฮะ คัปปิ้ง โคลนเข้าไปแล้วนะครับมีหลวม ยกขึ้นนี้ มีหลุน ยก เราจะวางได้ไหม อ่าหลุนแล้ว ขยับได้นะครับ หลวมมากนะครับเห็นไหม เดี๋ยวนะเอามัน อ่า หลวมคอนนะครับ น้ำโคลนเข้าไปทำลายอ่ะพอ หมุนได้ไหม ยกหมุน หมุน หมุนแรงๆ ก็เริ่มมีเสียงดังนะขุกขักขุกขักอ่ะพอ เฟืองท้ายนี่รั่วนะมันเฟืองท้ายรั่วครบสุดเลยครบเซตเลยนะทั้งคัปปิ้งทั้งเฟืองท้ายนะครับอันนี้เฟืองท้ายน้ำมันรั่วแห้ง เฟืองท้ายเสียไปแล้วมีโคลนด้วยนะ ไม่รอดแล้ว อืม อ่ะวีระคาร์เซอร์วิสครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับ มาสด้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ เฟืองท้ายอ่ะเดี๋ยวเรามีลูกใหม่นะจะซ่อมหรือจะเปลี่ยน ก็ว่ากันไปนะครับตามสะดวกนะตามสะดวก เรามีบาร์โค้ดทุกลูกนะนี่บาร์โค้ดของเรานะ สนใจ สนใจมาได้นะครับซ่อมได้นะ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับวันเดียวเสร็จเรารับได้เลยไม่ต้องจอดข้ามวันอะไรพร้อมนะครับโทรนัดก่อนนะครับโทรนัดกันก่อนนะครับโทรนัดโทรแจ้งอาการสอบถามกันก่อนนะครับ นะครับจะได้เตรียมความพร้อม นะครับ วันเดียวเสร็จเรารับได้เลยวีระคาร์เซอร์วิสครับ อร่อย